สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้ หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 604 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด 50 รายการ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาททุกรายการ ปิดคู่ที่ 300 บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะเป็นพระขุนแผนพายคู่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 1 เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เสมาหลวงปู่ทิมนะคะ ที่ระลึกชัยร้องอายุครบ 8 รอบนะคะ ปี 2518 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ มีกระหนกข้างนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ ด้านหลังเป็นรูปขวัญถุงแบบนี้เลยนะคะ วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษองค์นี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ เป็นพระขุนแผนนะคะ ด้านหลังองค์นี้ฝังตะปู 2 ดอกแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่6นะคะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญขันน้ำมนต์วัดระหารไร่ที่ระลึกงานวางศิลาฤกษ์นะคะองค์นี้เป็นรายการที่6นะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะเป็นพระปิดตาวัดประดู่ชิมพีนะคะปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่7นะคะ รายการที่8นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ ท่านพระครูวิบูลย์ธรรมสารนะคะวงเล็บว่าเพชรนะคะ วัดอัมพวัน เกาะพะงังนะคะองค์นี้นะคะเป็น รายการที่8นะคะเกาะพะงันนะ <coughs> ต่อไปรายการที่9นะคะรายการที่9นะคะเป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอสองหน้านะคะเมื่อกี้ให้ดูจากด้านหลังก่อนเลยนะคะเป็นพระซุ้มกอสองหน้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่9นะคะ รายการที่10นะคะเป็นพระผงพุทโธน้อยนะคะแม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่11นะคะเป็น น่าจะเป็นพระงั่งนะคะเขาเกตเอียงไว้ทาง พระอาจารย์เป่งนะคะอาจารย์เป่งของอาจารย์เป่งนะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่11นะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะ เป็นพระหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมปี17นะคะองค์นี้เป็นรายการที่12นะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะเป็นเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อกล้วยนะคะ ศิษย์บริษัทโตโยต้าสร้างถวายบูชาคุณนะคะเป็นรายการที่13ต่อไปรายการที่14เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรด้านหลังเขียนว่ารุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายปี2507นะคะ วัดป่าถ้ำขาม จังหวัดสกลนคร องค์นี้เป็นรายการที่ 14 ต่อไปรายการที่ 15 รายการที่ 15 เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ พุทธซ้อน เนื้อผิวทองแดงนะคะ ด้านหลังเป็นหลังแบบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ ต่อไปรายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 เป็นเหรียญเจริญพรร่างต่อโค้ด9รอบนะคะ หลวงปู่ทิม อันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกฉลองหอสมุดวัดแจ้งนอกในเมืองนครราชสีมา ปี 37 นะคะ เป็นรายการที่ 16 นะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ เป็นหลวงพ่อสำรวยนะคะ หรือว่าหลวงพ่อรวยนะคะ วัดตะโกนะคะ ที่ระลึกในงานทำบุญอายุครบ 60 ปีนะคะ ปีพ.ศ. 2524 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 17 นะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ องค์นี้เป็นรายการที่ 18 นะคะ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ งานเลื่อนสมณศักดิ์ปี 08 นะคะ เป็นรายการที่ 19 ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 เป็นเหรียญนั่งพานนะคะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ ปี 37 นะคะ อุดมโชค อุดมทรัพย์ อุดมลาภนะคะ วัดบ้านไร่นครราชสีมา องค์นี้เป็นรายการที่ 20 นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญพุทธซ้อนนะคะ เสมาพุทธซ้อนต่อโค้ดนะคะ ว่าคูณนะ หลวงพ่อคูณนะคะ เป็นด้านหลังเป็นหนังแบบนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อออกสีเงินแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ ต่อโค้ดต่อเต่าด้วยนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะด้านหลังเป็นพัดยศนะคะ องค์นี้ปี 2518 นะคะ วัดประดู่ฉิมพีเป็นรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญไตรมาสหลวงปู่ทิมนะคะ 18 นะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ เป็นพระคุณแผนเนื้อเคลือบกระเบื้อง มีคราบรักปิดทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ มีจุดที่ลูกตาด้วยนะคะ องค์นี้นะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดด้านหลัง 05 นะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะคะ เหรียญหลวงปู่สวงรุ่นหนึ่งเทวดาเดินดินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ ด้านหลังองค์นี้นะคะ ก็จะเป็นรอยแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 29 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ มีฝังตะกรุด1ดอก ด้านหลังนะคะ องค์นี้จะเป็นยันวงกลมแบบนี้เลยนะคะ เขียนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ เป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะเป็นพระคุณแผนด้านหลังนะคะ จะมีรอยแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวด้านหน้าเนี่ยเหมือนเป็นรอยเคลือบกระเบื้องด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ปิดตาหลวงพ่อคูณนะคะ ปิดตาหลวงพ่อคูณนะคะ อันนี้เขียน1เขียน91นะคะ ปิดตาหลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่นะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังแบบนะคะ เป็นรอยปิดตาแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 32 เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ เหรียญหลวงพ่อจง ด้านหลังเป็นรูปสิงห์แล้วก็มีตัวยันอักขระล้อมรอบแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 32 ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานีนะคะ เหรียญทำน้ำมนต์นะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะ เหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ งานอยู่ สมบทเหรอคะ แล้วก็วงเล็บว่าศิษย์นะคะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อน้อยนะคะ รายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ เหรียญหลวงพ่อทองมา วัดสว่างทาสีนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ด องค์นี้เป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยทรงหยดน้ำนะคะ ที่ระลึกผูกพัทธสีมาวัดโพสิตารามนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 38 ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดเหรียญทรงเตารีดด้านหลังฉอชิง2ตัวนะคะ เขียนวัดหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ 2518 นะคะ ด้านหลังก็มีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะมณฑลทหารบกที่ 7 ค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะคะ เหรียญนี้เป็นรายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน มีคราบฝัง มีคราบชุบรักนะคะ แล้วก็ปิดทองนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพุทธโสธรนะคะ เมือง ฉะเชิงเทราปีพศ 2538 นะคะ ด้านหลังเป็นรูปโล่ตำรวจนะคะ เขียนว่า 80 ปีกรมตำรวจนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ เป็นเหรียญจอบนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่ 43 เป็นจอบหลวงพ่อเงิน2หน้าด้วยนะคะหล่อมาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 43 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปีพศ 2517 นะคะ อายุครบ 8 รอบ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนั่งคุกเข่านะคะ ด้านหลังก็ตัวยันอักขระคมชัดแบบนี้เลยนะคะ เขียนปีน่าจะเป็นอายุท่านนะคะ 96 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ มีคราบรักแบบนี้เลยนะคะ ปกโพหลวงพ่อกลวยด้านหลังพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ รุ่นสร้างบารมีปี 2519 วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ อนุสรณ์สร้างโรงเรียนปี 2516 นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 48 นะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ รายการที่ 49 เป็น หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้ด้านหลังนะคะ จะเขียนว่า วัดบวรนะคะ หลวงปู่ทวดวัดบวรนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเนืองนะคะ หลวงพ่อเนืองวัดจุฬามณีนะคะ ปีพศ 2511 นะคะ ราบผลพูนทวี องค์นี้เป็นรายการสุดท้ายนะคะ ก็ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ